頑張って หลังนี้หรอหลังนี้สวัสดีครับเก็บของไว้ตรงไหนบ้างด้ดครับชื่ออะไรอ่ะชื่อการนำสกุลหนูตัวเปหนอย่างไรครับหนูอ๋อไปหลังตัวนี่ไหน รถขออะไอที่เกลือ,ใ,อในนี้นะอ,อะไรอ่ะนี่ีหอเนี่ยนะอม,อ,มอมานมีเท่าไหร่เราไปจากไนเนี่ยน,งงนี่นี่อะไรตัวเล็กมมหมายจับสารอญญายากรุงเทพใต้ นะ19พฤษภาคมปี57านเะนี้ชื่อเองไหมใช่ไหมนะนะทำความผิดฐานมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายและมีเหตุอันควรเชื่อว่าจะหลบหนนะีมีสิทธิ์ให้การไม่ให้การก็ได้ นะข้อยคําหลัองอย่างนี้จะถูกใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลติดแจ้งให้ญาตทราบแต่ย่าตเองรู้รอยู่แล้วนะตวนอที่เองจะถูกพาไปวัดพยาไกรนะหนีมากี่ปีไม่รู้หนีหน,นีมากี่ปีไม่รู้เนี่ยแ,แต่เนี่ยอนี้งกลับมาอยู่บ้าน <10 S 1> ใช่ไหมไม่รักสิบกว่าปีสิบเอ็ดปีอ่ะ แล้วตำรวจำตำรวจมากี่ครั้งไม่เจอทาไงไปแอบ,บไหนตำรวจมาทุกครั้งไม่เจอเลยเหมดออกทางไหนไม่มมดเลยครับโอ้ผมเพิง่งมา<ป>เลน 哎，你呀，你 <noise> 呀，过来这边。<noise> <noise> <noise>